สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับผมมื้อนี้สิพามาเที่ยวไอ้ พิพิธภัณฑ์ของลุงโฮจิมินห์เนาะครับผมอยู่จังหวัดสกไอ้นครพนมเนาะครับผม นะครับเดี๋ยวสิพาไปชมน้ำครับผมตามไปเลยครับ ครับผม อันนี้กระทางเข้าบ้านลุงโฮจิมินห์นะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ โฮจิมินห์เฮาส์นะครับผม เขามากะ ร่มรื่นดีครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ร่มรื่นดีขนาดครับผม มีแต่ป่าไม้ครับผม รอบๆ นะครับ บ้านลุงโฮจิมินห์เป็นบ้านโบราณเนาะครับผม ครับผม ด้านนอกเป็นน่าจะเป็น ยุ่งเข่านะครับเล่าเข่านะครับนอก น่าจะเป็นเล่าเข่านะครับอันนี้
นี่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 หมวกเป็นสมัยตะกี้นะ
นะครับ ยุ่งเข่าเล่าเข่าแล้วครับนี่ครับ
แดนเป็นสมัยตะกี้
นะครับ ครับผม นี่จะเป็นเกวียนครับพ่อแม่พี่น้องเกวียนนะครับผม นะครับ ข้างล่างเล่าเข่านี่เพิ่นก็มีอันคก คกตำเข่านะครับพ่อแม่พี่น้อง คกโบราณนะครับคกตำเข่าครับผม นะครับ
เห็นดอกเกียน มีฮอตตกต่าง
อืม นะครับ
สมัยโบราณ ๆไม่คิดจะไฟแล้ว
อ่าตรงนี้น่าจะเป็นเฮือนครัวนะครับผม เฮือนครัว
อันนี้คือเรือนครัวมีห้องไหปลาแดกนะคะ
อืม
เฮือนครัวนะครับ เป็นเฮือนครัวเพิ่นครับ
อืม
เก็บ เก็บของเก่า
นี่ครับ
อืมเรือนครัวเรา
อืม
มีหอดอันสวรรค์มีหอดอัน
เฮือนครัวนะครับ
อืม
นี่คิดอันเตาไฟครับพ่อพี่น้องเตาไฟ
มันต้องหาเครื่องมือ
อืม
อันนั้นมีเบิด
อืม
ซิล
นะครับ
อันกบ
อุปกรณ์โบราณเพิ่นเนาะครับ
กบมือกบอันนั้น
อืม
มีเบิด กระตาน้อยหอยศอก
ครับผมเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในเฮือนเพิ่นต่อครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ อันนี้เป็นห้องครัวนะครับ ผมเป็นกีตไฟครับภาษาอีสานบ้านเฮาก็ได้ ครับ อันนี้เข้ามาในบ้านเพิ่นครับ
นี่เตารีดใส่ท่านสมัยก่อน
เข้าบ้านเพิ่น
ไหนโบราณเครื่องของเครื่องใช้ของเราสมัยโบราณ
อันนี้ก็จะ โอ้อันนี้เป็นห้องโถงเพิ่นเนาะครับเข้าใจว่าเป็นห้องโถง
นั่น
ตรงนี้คือห้องโถงครับ นะครับ
นั่นตัว อันนี้คือเป็นห้องนอนเนาะ
อืม
เขาจะมีแนวคนนี้เป็นห้องนอน
นะครับ
คนเขาจะมีอันนั้นเขาจะอยู่เขาจะมีแนวขายของตัวอย่างเขา
หน้าตาเพิ่นเนาะนี่เนาะผมฮักก็เห็นหน้าตาชัดเจนมื้อนี้แหละครับผม
นั่นนี่เป็นห้องนอน เสื้อผ้าเก่าแล้วก็มี
นะครับ
ประธานโฮจิมินห์ หมวกสมัย เวียดนาม
นะครับ
ก็เห็นหน้าเนาะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆห้องโถงเพิ่นเนาะครับผม ห้องโถงนะครับผม โอ้ผมพี่น้องมีบ้องมีบ้องนำครับผม <laughs> มีห้องจิบน้ำชาพร้อมมีฮอตบ้องนะครับผม นะครับ นะครับ ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องพักนะครับ ผมห้องพักเพื่อจะ มีสอง ด้านนะครับ มีสองฝั่งนะครับผม นะครับ อืม มีกระจกนำนะครับผม ห้องพักเพื่อก็เป็นเตียงนอนนะครับ มีตู้เก็บหมวกเพิ่นนะครับผม จะไปเก็บหมวกเก็บรองเท้าเนาะตรงนี้เนาะ
ที่เราเขาแล้วผม
ครับ มีสองห้องนอนครับผมพ่อแม่พี่น้อง นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือภายในบ้านนะครับผม นะครับ ภายนอกบ้านก็ร่มรื่นครับผม มีสนามน้อยๆนะครับผม ต้องปลูกผักปลูกหญ้าเพิ่นนะครับ สนามน้อยๆ ปลูกผักกินครับผม นะครับ ร่มรื่นดีครับพ่อแม่พี่น้องมีแต่ต้นไม้ต้นตอก ครับผม นะครับ ครับก็ สำหรับทริปนี้นะครับมา ชมพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์นะครับผมก็ เสร็จแล้วนะครับก็กำลังจะกลับบ้านนะครับ ก็ ขอจบการถ่ายทำแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปจนจบคลิปครับ สวัสดีครับ